ได้ยินนี่ไม่ใช่ทางผู้จัดงานเป็นคนเปิดนะคะเป็นก็คงจะต้องเรียกว่าเออจะเรียกว่าเป็นรถของของคนที่เป็นเสื้อแดงหรือยังไงก็ก็แล้วแต่จะเนี่ยค่ะรถคันนี้เป็นคนเปิดเพลงนี้ค่ะ มาในพื้นที่นะคะรถคันนี้มีธงอาชีวะพิทักษ์ประชาชนเพื่อประชาธิปไตยค่ะ อนุญาตให้ไปถ่ายหน้าเราให้คำตอบได้ไหมให้ก็ฟังเสียแต่พี่ไม่ไปถ่ายหน้าเราส่วนตัวผมนะอ่าค่ะพี่ไม่ได้ถ่ายหน้าอาเดี๋ยวเราเจอทีมงานของรถนะคะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของน้องกันนะคะคือเราสอบถามน้องก็ว่าทําไมถึงเลือกเปิดเพลงของแอดกระบาวค่ะครับก็ส่วนตัวผมนะครับบุคคลคือบุคคลครับผลงานคือผลงาน เราเสพผลงานบางทีเราไม่จาเป็นต้องเสพเสพบุคคลฉะนั้นอย่างเช่นมีอีกหลายศิลปินครับที่เป็นเพื่อชีวิตที่เขียนออกมาได้โดนใจคนนะอนนนะตอนนี้นตอนนั้นแต่วันนี้ที่เลือกเปิดเพลงของนาแอนเนี่ยเพราะเนื้อหามันตรงกับปัจจุบันที่สังคมไทยเรากำลังเจอครับคือการเราเ,เรา,เ,รา,เ,าเสพในผลงานเขาครับ <laughs> ผมใช่ครับบางทีการเสพศิลปินเนี่ยเราไม่จําเป็นต้องเสพที่ตัวบุคคลเราไม่ได้เป็นศิครับแต่เราเสพผลงาน การแสดงเนื้อหาที่ตรงกับปัจจุบันที่เราโดนกดขี่โดนกดขี่เป็นนนททอดโดยระบบสักดินาเป็นระบบของเ,ออเขาเรียกว,ว่าขุนนางขุนนางทั้งหลายแหละที่กดขี่ไพ่อย่างพวกเราก็ต้องพูดตรงครับเพราะว่าทุกวันนี้เขาทํไม่ให้เราเห็นแล้วว่าเราแม่งเป็นชนชั้นล่างที่แทบไม่มีสิทธิ์ออกเสียงอะไรทั้งนั้นมีแต่โดนกดขี่โดนใช้กฎหมายพอเอาความจริงไปพูดก็เอากฎหมายเข้ามากดขี่ซึ่งผมมองว่าเพลงในแอร์ดักตอนที่เปิดอยู่ทุกวันนี้หรือว่าที่เปิดแต่ละเพลงเนี่ย มันตรงกับเนื้อหาปัจจุบันครับแล้วมีอีกหลายเพลงครับอย่างของศิลปินนั้นหนึ่งที่ผมชอบอย่างชื่อเพลงหวังอย่างเงี้ยครับทุกคนก็คงทราบดีว่าเนื้อหามันตรงกับปัจจุบันมากเลยครับครับผมแม่ขออนุญาตอีกคําดามหนึ่งกับตัวศิลปินเองเนี่ยเรารู้สึกยังไงกับเขาครับคืออย่างที่ผมบอกครับส่วนตัวผมเองอะ่ะผมแยกระหว่างศิลปินกับผลงานถ้าผลงานโดนก็คือโอเคครับส่วนศิลปินเขาก็ต้องมีความคิดของเขาเราอยู่ในสังคมประชาธิปไตยการเคารพความคิดเห็นต่าง เป็นสิน ok ทธิพักทางคนไทย, üyorum, ททยร oui, ค,รครับผมที่พยมยามจะสื่อครับผมอันนี้เป็นความที่เห็นส่วนตัวของน้องทีมงานเท่านั้นนะคะขอบคุณงครับได้คำตอบแล้วนะคะว่าทำไมแจงทีมงานถึงเลือกเปิดเพลงของเพื่อชีวิตของแอดค่ะเรากลับมาดูบรรยากาศบริเวณรอบๆงานกันต่อดีกว่านะคะ ขณะนี้น่าจะมีกล้องไลฟ์สดในพื้นที่เป็นจํานวนมากค่ะไม่ทราบว่าสัญญาณภาพที่ถูกส่งไปมีความชัดเจนไหมคะต้องเรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะผู้ที่เปิดเพลงนี้ไม่ใช่ผู้จัดงานนะคะเป็นรถที่เขามีทงคำว่าเทงที่รถเขาว่าอาชีวะ อาชีวะเพื่อประชาชนอาชีวะปกป้องประชาชนเพื่อประชาธิปไตยค่ะในส่วนนี้คือทําเป็นป้ายของที่รวบรวมรูปของเหตุการณ์ในช่วงสมัยเส้อแดง10เมษายน11ปีที่แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะที่แจ้งเรื่องสัญญาณภาพเข้ามาเนื่องจากว่าเป็นห่วงในส่วนที่ว่ามีคนใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตเยอะภาพที่ไปอาจจะเป็นภาพที่ไม่ชัด ปกติทุกๆปีจะแต่งฮิโรยุกิแต่ก็ตั้งแต่พวกประดิจการยึดอำนาจมาไม่ได้แต่งเลยเพิ่งจะมาแต่งครบรอบ11ปีวันนี้ครับแต่ปี53ก็แสดงเป็นฮิโรยุกิเพราะว่าแสดงถึงความโหดร้ายความโหดเหี้ยนอัมหิตที่ว่าสามารถฆ่านักข่าวได้เพราะฉะนั้นเด็กๆไม่ต้องสงสัยที่ว่าอ,อย่างข่าวที่แล้วว่าช่องตรงช่องแปดอะไรที่ว่าโดนยิงรัฐประหารท,าย,ทายที่โดนยิงอ่ะพรุ่งนี้จะยิงไม่เลือด นะครับก็เลยแสดงถึงแสดงถึงว่านักข่าวของนารูยุกยิของประเทศญี่ปุ่นโดนยิงตายแสดงถึงความจริทธรไทยตอนนี้ยังไม่ปรากฏชัดเลยก็คือหาตัวคนยิงไม่ได้ทั้งๆที่เป็นกระสุนยางมาจากทางฝ่ายทหารแล้วปัจจุบันมีความกังวลไหมคะว่าเหตุการณ์แบบสมัยเคืือแดงเคยโดนเนี่ยกลับมาเป็นเด็กๆคณะราตน์นี้ ไม่ไม่ไ,ม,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 ไม,ม่กังวลนะถ้าสู้แล้วสู้แล้วด้วยความถูกต้องสู้ด้วยอหิงสาหรือว่า,าจะสู้อะไรทั้งๆถือว่าถือว่ารัฐบาลจะสร้างสหารนาการอะไรก,รก,รกร็ช่างเราพวกเด็กๆเขาก็จะต่อสู้กันอย่างนี้ถึงจะกลับมาอย่างไรก็ต้องต่อสู้เพื่อประชาชนทั่วไปแล้รู้สึกยังไงครับกัแบการที่เด็กๆยังถูกเขาอ,อยู่ปัจจุบันเนี่ยคะ่ะก็มันแสดงถึงความไม่ยุติธรรมขนาดที่โรยจิตายรรมานะถึงก็ถึงก็โดนฆ่าตายเลยนะ ของต่างประเทศของญี่ปุ่นยังเรียกร้องความเป็นธรรมยังไม่ได้เลยณปัจจุบันนี้คดียังไม่ไปถึงไหนเลยนะครับก็ให้พวกเราสํานึกกันอยู่ตลอดเวลาว่าไอ้พวกนี้มันโหดจริงเพราะว่าตอนนี้มันเป็นมันเปรียบเสมือนว่าเป็นสงคารามสงคารามสงคารามช่วงชิงอานาจมากกว่ามันไม่ใช่สงคารามระหว่างทหารทหารต,ต่างประเทศมันไม่ใช่ละแต่ปรากฏว่าใช้ ใช้กฎหมายแล้วก็ในการยึดอำนาจเอาทหารออกมาที่หัวประชาชนคือก็ว่ากว่าเป็นสงครามยึดอ,อำนาจของประชาชนแล้วก็สามารถเปลี่ยนรัฐธรรมนูญเป็นระบอบเช่นระบอบระยุทธ์ออะไรอย่างเงี้ยแต่ไอ้เน,นี้ยของของ,ของแท่เลยก็คือว่าระบอบพวกนี้จะไม่สามารถให้เห็นไม่เห็นหัวประชาชนไงเข้ามาเพื่อไม่ได้ไม่ได้ทำเพื่อประชาชนไงทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง เป็นส่วนใหญ่หนในกำลังทั้ยาฝากอะไรถึงคนเพื่อแดงที่สนัสัสนุนเด็กๆหรือว่าหรือว่ายังรูอยู่กันต่นางค,คือคือตอนนี้ผมอยากให้ประชาชนนะครับคือรวมกันเราอยู่ฮนะแยงหนูเราตายเพราะฉะนั้นใครทะเลาะก,กันคุณข้องหมองใจฮนะมหาเจ้าตัวเขาเลยครับแกนนําหรือว่าทุกๆคนนะครับรวมพลังกันครับอย่าทะเลาะก,กันเลยครับตอนนี้คือเป้าหมายหลักใหญ่เราคือต้องการ ลมประยุทธ์อย่างเดียวนะครับแล้วก็เปลี่ยนรัฐธรรมนูญใหม่นะครับมาร่วมกันครับเรื่องขัดแย้งอ่ะเราเริ่มีทิ่ิสมาทิท่ิกันนะครับมามาร่วมกันดีกว่าตอนนี้นะครับพวกเราประเทศเราต้อง,อง,องการพวกเรามากดังนั้นทุกคนต้องมาเป็นกันนํกกันอ่ะฝากความหวังไว้แค่นี้นะครันนะครับก็ะะจะพบปีหุ่นแดงเชิงสัญ,ญลักษณ์นี่ทุกงานนะคะวันนี้กับป้ายที่เขียนว,ว่าลํำลึก11ปี ปี53ใครสั่งค่านะะักขาวฮิโรยุกิมูรามโต้มีค่ะกับชุดที่มีทั้งพอดในเรื่องของกล้องวิดีโอสำหรับเแล้วก็ภาพของตัวนักข่าววิโรยุกินะคะซึ่งเสียชีวิตในปี53ค่ะนี่ค่ะขณะนี้พื้นที่นะคะเดี๋ยวเรายังไม่เข้าพื้นที่ค่ะเดี๋ยวเราพาเดินดูในส่วนรอบๆก่อนนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง นี่ค่ะในส่วนนี้ก็เป็นพื้นที่ซึ่งแต่ก่อนจะมีคำว่าป้ายแยกคออมัวนะคะตอนนี้ในส่วนของป้ายนี้รู้สึกจะถูกลื้อไปแล้วจะเหลือแต่ตัวป้ายเนี้ยค่ะแต่ที่เป็นป้ายที่เออที่จะเขียนชื่อแยกอะ่ะมันถูกลื้อไปแล้ว แล้วที่นี่ก็คืออนุสร์สถาน14ตุลาค่ะส่วนด้านหน้าก็คงจะมีคร่าวๆเท่านี้ค่ะเพราะว่ากิจกรรมเขาจะเริ่มที่13นาฬิกานะคะสำหรับการบำเพ็ญเออเขาเรียกบำเพ็ญบุญกุศลอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้วายชนเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันในส่วนข้างในดีกว่านะคะ การเข้าพ uhm. ื้นที่ก็มีนะคะนี่ค่ะเขาจะมีแมสแจกนะคะสำหรับคนที่ลืมแมสมาและนี่ค่ะปืนยิงแอลกอฮอล์ไอ้ปืนยิงวัดอุณภูมิแล้วก็นี่มีเจลแอลกอฮอล์สำหรับฉีดนี่ค่ะมแล้วยเรียบร้อยค่ะเด็กยค่ะทีมงานเพียบนะคะ พื้นกะนี่ก่ะพื้นที่ข้างในก็คือคักค่ะแดดก,ก็เรียกว่าต้องแรงนะคะสำหรับวันนี้เพราะเนื่องจากว่าในจุดนี้ของงานอนุสรสถานปกติแล้วจะไม่ค่อยมีการจัดงานในช่วงบ่ายค่ะก็จะเป็นช่วงเย็นกันเป็นส่วนใหญ่ในการสภาพก็จะเป็นงี้เดี๋ยวเราบันทึกภาพไปเรื่อยๆกันก่อนนะคะ นี่ค่ะในส่วนด้านหน้าเวทีก็เรียกว่าจะมีพิธีส่งกันในจุดนี้ค่ะ ่วนของพวงหลีที่จะใช้ในกิจกรรมในช่วงบ่ายนะคะก็คือการวางพวงหลีค่ะอันนี้เป็นมูลนิธิวีรชนประชาธิปไตยนี่อาจารย์ทิดาสาวรเสรค่ะญาติวีรชนสิบเมษานประชนนนทบุรี นอปชกรุงเทพมหานครนอปชสมุทรปราการนอปชปทุมธานีพายพยับปั้นเกตคุณนัทวุฒิใสเกื้อนายแพทย์เวงโตจิาการ ยูดีดีนิวราชดอนเอ้ยวรชัยเหมะ็นมอนี่คนเสื้อแดงอยู่หมอแหวงอยู่น่านนะต้นตรงบันไดนะคะที่ขนมหวานนี่น่ะ ประชาราศมดปฏิวัติสิทธิเสรีภาพพระนครเหนือนี่เป็นหลีดของนักเรียนเลวค่ะนี่หลีดจากราษฎรนี่หลีดจากมอบเฟสนี่หลีดจากเสรีเชยพัฒนี่หลีด ของศิลปะปลดแอกนี้ลีดคณะจุลาแล้วก็นี่ก็เป็นลีดของวีโบลูเทียค่ะก็น่าจะมีส่วนนะคะว่าหลีดที่มีสีสันสดใสก็จะเป็นหลีดของม็อบปัจจุบันค่ะเป็นม็อบรุ่นหลังๆม็อบเด็กๆ ส่วนลีดที่เราผ่านมาช่วงแรกที่จะต้องเน้นสัญ,ญลักษณ์ในเรื่องของสีแดงก็รู้นะคะว่าเป็นลีดของต้องเรียกว่าใช้คำว่าคนเสื้อแดงเลยล่ะคะ่ะขณะนี้บรรยากาศก็เริ่มคึกคักแล้วก็แดดก็สุดจะแรงกล้าค่ะนี่ค่ะป้ายงานเขาจะเขียนว่า งานลำลึกสะดุดีวีลชน11ปี10เมษา53คือลักษณะางานที่ อากาศจัดช่วงบ่ายโมงแต่ว่าไม่มีเต็นท์นะคะ <จน S 1> เห็นแดดนี่ไหมคะก็ สอตุลานะคะก็จะเป็นอาคารที่จะมีอชะออส่วนของห้องห้องประชุมที่อยู่จะเรียกว่าชั้น,ตนใต้ดินก็ได้ค่ะส่วนที่เรายืนอ,อยู่นี่ก็น่าจะเรียกว่าชั้นบนแล้วเนี่ยค่ะก็จะมีเป็นชั้นล่างลงไปรวมกระทั่งห้องน้ําด้วยค่ะใครที่จะเข้าห้องน้ําก็สามารถลงบันไดตรงนี้ค่ะเดินลงบันไดด้านข้างนะคะจะมีบันไดยอยู่จุดเดียวค่ะสามารถเดินลงไปเพื่อ ไปใช้ห้องน้ำห้องน้ำก็อยู่ในส่วนของใต้บันไดนะคะ12นาฬิกา3 3นาทีแล้วะคะ่ะ